กิจกรรมที่จะเริ่มทำในปีนี้นะคะ 2566 นะคะ ก็คือกิจกรรมสะสมบุญของกุ้งที่จะเป็นการสะสมบุญแบบอ่านหนังสือเสียงเพื่อคนตาบอดนะ พอดีหาข้อมูลกิจกรรมเนี้ยมานานแล้ว แต่ว่าไม่ได้เริ่มสักที เพราะว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้เริ่มสักทีนะคะ เกิดจากตัวเราพอมาวันนี้เราก็ดูเส้นทางนะคะพอดีวางแผนไว้ไปบริจาคผ้าดิบเสร็จแล้วก็ดูข้อมูลมูลนิธิคนตาบอดซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเส้นวิภาวดีรังสิตเลยอนุสาวรีย์ชัยมาหน่อยนึงนะคะ ก่อนจะออกเส้นวิภาวดีเนี่ยก็คือเข้าซอยไปประมาณ200 เมตรเนี่ยก็จะถึงเลยก็คือเราไปดูสถานที่ก่อนว่ามูลนิธิคนตาบอดเนี่ยสถานที่เป็นยังไง แล้วก็ติดหนังสือไปก็พอดีดูข้อมูลผ่านเพจมาแต่ก็ยังไม่ได้ ลง detail มากก็โอเคซื้อหนังสือนิยายมานะคะหนังสือนิยาย300กว่าหน้าเนี่ยซื้อมาน่าจะปี2ปี3ปีเรื่องไม่แน่ใจซื้อมานานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้อ่านสักทีนะคะตอนแรกก็จะอ่านหนังสือนิยายเป็นคลิปเสียงใช่ไหมคะแต่ว่ามีเยอะ4เล่มกลัวอ่านไม่ทันก็เอาไปบริจาค3เล่มแล้วก็ติดเอาไว้เล่มนึงเผื่อเอาไว้ฝึกอ่านนะคะยังไม่ได้อ่านเลยการอ่านมี2แบบมีผ่านอ่านมีอ่านผ่านโทรศัพท์แล้วก็อ่านผ่านโปรแกรมที่ติดตั้งกับคอมพิวเตอร์นะคะแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะอ่านผ่านโปรแกรมที่ติดตั้งกับคอมพิวเตอร์นะเพราะว่าที่คอนโดมีอุปกรณ์ค่อนข้างจะพร้อมเพรียงนะคะก็มาให้ดูว่าเราสามารถเอาหนังสือไปบริจาคได้ที่ห้องสมุดของมูลนิธิคนตาบอดนะคะเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น2เลยมีภาพมาให้ดูนะคะเผื่อใครจะแวะไปหรือใครสนใจส่งไปรษณีย์ไปก็ได้นะคะเสร็จแล้วพอดีได้แวะไปเองก็เลยได้เห็นพอดีเข้าไปนั่งรอบริจาคหนังสือก็เห็นกระเป๋านะคะกระเป๋าผ้าดิบแขวนเอาไว้แขวนโชว์นะคะก็คือใบละ399 บาทนะคะตรงนี้กุ้งก็เลยบอกว่าซื้อเลยตั้งใจแบบช่วยเหลือเพราะเป็นคนใช้กระเป๋าผ้าดิบอยู่แล้วเนาะก็คือถ้าเกิดท่านใดสนใจกระเป๋าผ้าดิบจะมีกระเป๋าผ้าดิบกับเสื้อนะคะก็ซื้อแล้วก็โอนผ่านธนาคารอันนี้ก็คือลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันนะตรงนี้นะเผื่อใครแบบว่าอยากช่วยเหลือแบ่งปันนะคะก็คือเริ่มมาเริ่มด้วยกันในปีนี้นะก็คืออ่านหนังสือเสียงเพื่อคนตาบอดหาข้อมูลผ่าน Facebook ได้นะติดตามนะคะ